ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
โอ้เมืองยิ้มพรางพริมพิมใจ วัดวังนาไรช่วยถิ่นไทยสุขล้ำไรฟ้า หน้าไกลไปทำชีตานาถหวานจำ ดื่มดำใจ โอ้ภาษาอักษรกลอนคานหวานคำยามอ่านไทยโบราณรำไว้ ด้วยสาวหลากศิลป์ถิ่นไทยจึงสลักรักใคร สะเนหา รักสิ่งใดไม่แม้แม้เมือง รุ่งเรืองเฟื่องพุทธบูชา ความเป็นไทย ไอศูนย์ของไทยเธอทูลรักษาสืบสมญาเมืองทอง โอ้เมืองแม่นแม่นแล้วเมืองเรา แม่พานรานเผ่าพลีชีพเราสนอง รักษา แผ่นดินถิ่นทองเพื่อชาติเราไม่ต้องสูญถิ่นสิ้นไทย รักสิ่งใดไม่แม้แม้เมือง รุ่งเรืองเฟื่องพุทธบูชา ความเป็นไทย ไอศูนย์ของไทยเธอทูลรักษาสืบสมญาเมืองทอง โอ้เมืองแมนแม่นแล้วเมืองเรา แม่พางรานเผาพลีชีพเราสนอง รักษา แผ่นดินดินทองเพื่อชาติเราไม่ต้องสูญถิ่นสิ้นไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำภารกิจคนไทยอยู่ในเวลานี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับสาระการเมืองเชิงบริหารในมุมมองของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลอดีตสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่น้องประชาชนวันนี้วิตกกังวลหลายเรื่องซึ่งจะเรียนถามท่านแต่ว่ามีเรื่องค้างจากข่าวก่อนก็คือ ข่าวดีเรื่องพุทธโยคะ ซึ่งคราวที่แล้วก็แนะนำไปสองท่า
อ๋อ ครับ
ครับ
คราวที่แล้วก็แนะนำวิธีที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้ดี
ครับ
โดยวิธีที่เรียกว่าพุทธโยคะสิบท่านะครับ
ครับ
คราวที่แล้วก็ได้แนะนำไปสองท่า คือท่าที่เกี่ยวกับตา
การบริหารตาครับ
บริหารตา การบริหารหู
ครับ
เพราะหูวันนี้แม้การแพทย์จะก้าวหน้าเพียงใดนะแต่ว่า
ครับ
ถ้าหูตึงแล้วเนี่ยฟื้นยากรักษายาก พ่อผมอายุเก้าสิบสี่ หูดับไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องรักษาหูให้ดีการรักษาหูให้ดีเนี่ยก็พุทธโยคะท่าที่สองนี่แหละครับออกกำลังหูได้
มีมีพี่น้องถามมาว่าจะบริหารช่วงช่วงไหนดีครับช่วงเวลาช่วงเช้าตื่นนอนหรือว่า
ตื่นเช้าก็ได้
ครับ
กลางวันก็ได้แต่ถ้าบริหารตอนก่อนนอนนี่มันพาให้มันร่างกายมันตื่นครับ
พาให้ตื่น <laughs> ครับ
วันนี้ก็จะแนะนำท่าที่สาม
ครับ
และท่าที่สี่ เหตุที่แนะนำครั้งละสองท่านี่ก็เพื่อให้จำง่ายไปลองปฏิบัติดู
ครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องตาหูแล้วใช่ไหมครับก็จะ
ตากับหูแล้วครับ
จมูกกับลิ้น
ครับจะ
ซึ่งเป็นอายตนะนะฮะอายตนะสำคัญ
ครับ
จมูกของเราเนี่ยปกติเราไม่รู้จะออกกำลังกายมันได้ยังไง
<laughs> ยังไงใช่ครับ
ความจริงจมูกนี่เป็นจุดสำคัญมาก เพราะถ้าลมไม่ผ่านจมูกนี่เราจะมีความไม่เป็นสุขเลย
ครับ
สังเกตไหมครับว่าพวกที่ไอพวกที่จามเนี่ยหรือเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะมีอะไรอยู่เหมือนอยู่ตรงเนี้ย ความจริงในช่องจมูกเนี่ยมันจะมีสองรูอยู่ที่จะเชื่อมระหว่างด้านหน้าจมูกลงไปถึงคอนี่นะครับ
ครับ
จี้ลงไปแต่ครับบริเวณนี้มันจะมีแค่มีรูสองรู
ครับ
คนถ้ากำลังจะจามนะ
ครับ
ถ้าจี้สองรูนี้เนี่ยปั๊บเนี่ยจะหยุดจามเลย
ครับ ครับ
ลองดูก็ได้ท่านกำลังจะจามเนี่ยเอามือปั๊บเนี่ย หยุดเลยหยุดจาม
ซึ่งอยู่อยู่ตรงร่องพอดีใช่ไหมครับ
ตรงตรงร่องจมูกครับ
ครับครับ
ทีนี้การออก กำลังกายให้จมูกเนี่ยทำยังไง
ครับ
ก็เอาสองมือนี่แหละครับไปอุ้ง
ขามอ๋อ
ไปดันที่คางไว้
ทางนี้ครับ
แล้วก็เอานิ้วกลาง
ครับ
มาจ่อที่ไอ้รูจมูกไอ้รูตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ
รูเนี่ยแล้วก็คลึงไปเรื่อยๆ
ครับ
เนี่ยคลึงไปเรื่อยๆ
ประมาณสี่หรือห้านาที
สักสัก สักสองสามนาทีก็พอ
ครับ
มันจะมีส่วนในการรักษาและบรรเทาเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะพวกจามเช้าๆจามกลางวันจามกลางคืนนี่แหละครับจะช่วยได้เยอะ
ครับ ก็คือเอาอุ้งมือเท้าไว้ที่คางใช่ไหมครับ
เอาอุ้งมือดันที่คางครับ
แล้วก็นิ้วกลาง
แล้วก็นิ้วกลางมาอยู่มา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 อยู่ที่บริเวณรูตรงนี้แหละครับ
ครับ ค่อยๆ คลึง ครับ
แล้วก็คลึงไว้เรื่อยๆมันจะรู้สึกเลยเพราะคนพวกที่เป็นภูมิแพ้มากๆเนี่ย
ครับอืม ครับ
เยื่อจมูกมันจะบางหรือไงไม่รู้แหละแต่ว่าคลึงปั๊บ มันก็จะทำให้เข้าที่มากขึ้น
เกิดการยืดหยุ่นครับ
ครับ อันนี้ก็คือการออกกำลังกายให้กับจมูก
ครับ
ซึ่งเป็นอายตนะสำคัญนะฆานะประสาทเนี่ย ต่อมาท่าท่าที่สี่ก็เป็นการออกกำลังกายให้ลิ้น
ครับ
ลิ้นมีความสำคัญยังไง ไอ้คนที่ ถึงเวลาล่วงไปล่วงไปเนี่ยนะครับพอร่างกายไม่ดีครับลิ้นจะแข็ง
ครับ
อย่างครูเอื้อเนี่ย นักร้องเพลงสุนทรภรณ์เป็นนักร้องที่เพราะร้องเพลงไพเราะมากเป็นบรมครูผู้อมตะ แต่ตอนเวลาใกล้ปลายชีวิตของท่านเนี่ยลิ้นท่านแข็ง
ครับ
ท่านร้องเพลงพระเจ้าทั้งห้าลองไปฟังดูเถอะความรู้นี่จะเป็นความรู้แล้ว
ครับ
คนพอป่วยหนักหรือว่าเมื่อยามใกล้ประตูมัจจุราชเนี่ยลิ้นจะแข็ง
ครับ
หรือบางทีเนี่ยเกิดอาการหัวใจวายหรืออะไรขึ้นวายลิ้นจะแข็งคับปาก จุกปากเลย นั่นหมายความว่าถ้าอาการลิ้นแข็งเมื่อไหร่เนี่ย มันสะท้อนถึงสุขภาพไม่ดี
ครับ
และกำลังใกล้ประตูมัจจุราชเข้าไป นอกจากนั้นในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยก็อาจจะดูโรคได้จากลิ้น ไอ้พวกอาหารไม่ย่อยไปดูเถอะครับลิ้นนี่เป็นฝ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าลิ้น มีถ้าลิ้นไม่แข็งนะครับและมีความอ่อนตัวมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไปมีส่วนต่อการบำบัดบำบัดรักษาโรค โดยที่เรานึกไม่ถึงเลยเขาเรียกว่ารักษามาจากด้านปลาย
ครับ
รักษามาจากผลเลย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายให้กับลิ้นเนี่ยสำคัญมากคนเราโดยทั่วไปจะไม่รู้จักวิธีออกกำลังกาย
ครับ
ความจริงเป็นวิชาลี้ลับที่มีมานานแล้วนะครับ วิธีออกกำลังกายให้กับลิ้นเนี่ย ก็ ดันลิ้นของเราเนี่ยให้มาอยู่ที่ฟันด้านหน้าครับ
ครับ ข้างหน้าใช่ไหมครับครับ
ดันลิ้นมาอยู่หน้าฟันเลยครับแล้วก็เอาฟันนี่นะครับทำความสะอาดเอาลิ้นเนี่ยทำความสะอาดฟันหมุนวนไป ตามเข็มนาฬิกาก็ได้ทวนเข็มนาฬิกาก็ได้สองสามรอบ
อืม
หนึ่งฟันสะอาด
ครับ
ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นสาบ
ก็คือด้านหน้าฟันใช่ไหมครับด้าน
ด้านหน้าฟันก่อนนะ
ครับด้านหน้าฟัน
แล้วก็ทำให้ลิ้นเนี่ยมันอ่อนตัวไปเรื่อยๆ แล้วทำให้ฟันแข็งแรงด้วย
ครับ
เพราะในลิ้นคนเนี่ยมันจะมีอะไรสารบางอย่างที่จะชำระล้างเนี่ย
ครับ
ฟันให้สะอาดได้ พอเอาเอาลิ้นออกไปภายนอกฟันนะครับแล้วหมุนรอบ
ครับ
ตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยหมุนไปหมุนมาเนี่ย แล้วก็มาด้านใน
ครับ
ด้านด้านด้านในของฟันนะครับก็ทำอย่างเดียวกันเนี่ย สัก สี่ห้ารอบ
ครับ
ลิ้นเราก็จะมีความอ่อนตัวลง
ครับ
แล้วนึกดูสิครับถ้าทำทุกวันเนี่ยมันจะมีส่วนในการบรรเทา อ่าไอ้โรคภัยต่างๆได้สักเพียงไหนนี่ก็เป็นท่าที่สี่นะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้กับตาหูจมูกลิ้น
ครับ ครับ
นี่เป็นพุทธโยคะวิธีการออกกำลังกายซึ่งเป็นศาสตร์ลี้ลับ เป็นการออกกำลังกายให้กับอายตนะสี่อย่างแล้วนะครับสี่ท่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีมาฝาก
ก็จะ เป็นของดีมาฝากไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ครับ ครับ
คนนอนอยู่บนเตียงอัมพฤกษ์อัมพาตนี่นะครับ ยังรักษาได้
ครับ
แล้วมันจะจะเห็นความมหัศจรรย์ของพุทธโยคะที่ส่งผลต่ออายตนะถ้าลองทำนะครับไม่ได้เหนือบากกว่าแรงอะไรไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายอะไรทั้งนั้นน่ะนั่งคนเดียวนอนตื่นขึ้นมาก็ทำได้
ครับ
ทำได้ทุกเวลาที่เราต้องการ แล้วก็จะส่งผลอย่างที่คาดไม่ถึง
ครับ
วันนี้ก็เอาท่าที่สามที่สี่ไปแค่นี้ก็แล้วกัน
ครับ แต่นี้มีมีพี่น้องถามมาเรื่องการการกรอกตาเพื่อบริหารตานะครับว่าทำในเวลาหลับตาหรือเวลาลืมตาครับ
ลืมตาครับลืมตา
ลืมตาอ๋อ
ลืมตา
ครับ
ลืมตาเนี่ยมันก็ทำให้ตาเนี่ยได้
สัมผัสนะสิ่งแวดล้อมครับ
สัมผัสความมากได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
จะป้องกันโรคต้อกระจกต้อลมต้อเนื้อได้อย่างดีเลย
ครับ
แล้วทำให้ตาประสาทตานี่มีความแข็งแรง เพราะประสาทตาก็เหมือนกับประสาทอื่นนะครับ เหมือนคนเราเนี่ยนอนไม่นอนไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันก็ยอมอ่อนแอ
ครับ
แต่ถ้าออกกำลังกายทุกวันมันก็แข็งแรงชั้นใด
คือมองไปทางซ้ายมองไปทางขวา
วนไปรอบๆกรอกไปกรอกมาครับแล้วก็มองไปซ้ายสุดมองไปขวาสุดชำเลืองไปซ้ายสุดชำลองบนสุดล่างสุดนี่นะครับ
กรอกสายตาไปเรื่อยครับ ขวาสุดครับ ครับ ครับ
<coughs> ซึ่งพวกที่ออกกำลังกายอย่างนี้ <coughs> ถ้าหากว่าเป็นพวกที่ฝึกกสิณ
ครับ
พวกที่ฝึกกสิณเนี่ยคือการเพ่งด้วยตาไม่ว่ากสิณไฟ กสิณน้ำกสิณลมหรือกสิณแสงสว่างอะไรก็แล้วแต่นะครับจำพวกกสิณทั้งหลายสิบชนิดเนี่ย จะใช้ตาเพ่ง
ครับ
เพ่งจนกระทั่งทำให้เกิดเป็นอุคคานิมิตปฏิภาคนิมิตอะไรเรื่อยไปเนี่ย พวกเนี้ย ถ้าได้ออกกำลังกายอย่างนี้ยิ่งวิเศษมากเลย
ครับ
ทำให้ประสาททั้งหลายเนี่ยมีความอ่อนโยน ความอ่อนโยนของประสาทเนี่ย ทำให้สุขภาพดี
ครับ ก็เป็นของฝากอีกสองท่านะครับคือท่าบริหารจมูก แล้วก็บริหารลิ้นก็ยังเหลือเรื่องบริหารกายแล้วก็
แล้วก็ธาตุ
ธาตุดินน้ำลมแล้วก็ไฟ
ลมไฟครับแล้วก็วิญญาณธาตุหรือจิตเนี่ยเป็นสิบท่า
แล้วก็วิญญาณธาตุครับ ครับ ครับมันก็เหลืออีกหกท่านะครับพี่น้องก็ติดตามที่จะ ได้ของดีมาฝากในทุกๆครั้งที่ท่านอาจารย์ไพศาลได้บอกรายการนะครับ
ครับ
อันนี้เข้าสู่รายการที่อยากจะพูดคุยกับท่านคือก่อนที่จะเข้าสู่รายการหลายครั้งเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะถาม ในประโยคซ้ำๆกันว่า ตกลงว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมและจะเข้าท่วมกรุงเทพเมื่อไหร่เป็นคำถามชาวบ้านครับแต่ว่าสิ่งที่
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านต้นปีนี้นะครับผมไปเมืองจีนมา
ครับ ครับ
ก็ได้ไปดู เครื่องไม้เครื่องมือวิเศษของทางจีนเขาเนี่ยใช้ในการพยากรณ์ต่างๆเนี่ยผมก็มาพูดในรายการของช่องสิบสามนี่แหละครับ
ครับ
ว่าเครื่องมือของจีนเนี่ยเขาบอก ตรวจแล้วเขาบอกผมว่า
ครับ
ปีนี้น้ำเมืองไทยจะท่วมมาก และวันนี้มันก็ท่วมแล้ว
ครับ
ท่วมกี่จังหวัดแล้วเนี่ยสิบสี่หรือสิบแปดจังหวัดแล้วก็ไม่รู้นะครับ
เอ่อ เท่าที่มีรายงานคือสิบสี่จังหวัดครับแล้วก็ที่สำคัญที่มีการพูดถึงก็คือ สุโขทัยเมืองหลวงอันดับแรกท่วมแล้ว อยุธยาเมืองหลวงที่สองก็ท่วมแล้ว เขาก็เลยถามว่ากรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงที่สามเนี่ย จะท่วมเมื่อไหร่ก็เลยกลายเป็นครับ
เอาตรงนี้ก่อนครับว่าเพราะใครก็ตามเถอะที่บอกว่าน้ำไม่ท่วมปีนี้
ครับ ครับ
มันพูดจริงหรือพูดโกหก นี่มันพูดโกหก
ครับ
พูดโกหกบนพื้นฐานที่ว่าได้เอาเงินงบประมาณแผ่นดินที่ไปกู้เข้ามานี่นะครับ เอามาโกงกันเสียบรรลัยวอดเลย
ครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาได้ทำอะไรบ้าง ตอนนี้พวกนิคมต่างๆของชาวญี่ปุ่นเนี่ยเพ่นหนีกันกระเจิงแล้วเพราะพวกนี้รู้แล้ว
ครับ
ว่าท่วมแน่ๆวันนี้ท่วมไล่มาจากทางเหนือแล้วนะครับทั้งอีสานด้วยเหนือด้วยใต้ด้วยนะครับ
ครับ พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรครับ
และอาการท่วมใน อาการท่วมในปีนี้อาจารย์ได้เลิก <coughs> มันพิสดารกว่าน้ำท่วมในปีที่แล้ว <coughs> ปีที่แล้วเนี่ยมันจะค่อยๆท่วมนะค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆไล่มาเรื่อยนะ
ครับค่อยๆไล่มาใช่ครับครับ
ถึงยังกับถึงยังเปิดโอกาสให้นักการเมืองไปเล่นลิเกกันเรื่องอะไรโมเดลโน่นโมเดลนี่โมเดลนั่น
ไปไปยืนชี้นิ้ว
ไปยืนชี้นิ้วแหกตาหลอกชาวบ้านไปแสดงเล่นละครท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชน
<laughs> ครับ ครับ
แต่ปีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาถึงท่วมเลย
ครับ
อย่างบ้านพวกผมเนี่ยลูกน้องผมคนหนึ่งที่อยู่เนี่ยอ่า แถวเมืองนนท์นี่นะครับอยู่ๆท่วมเม็ดหนึ่ง
ครับ ท่วมเลย
ขนของแทบไม่ทันเลย
ครับ
แล้วไวมากน้ำขึ้นเนี่ยอยุธยาก็ท่วมไวมาก
ครับ
สุโขทัยก็ไวมาก
ครับเม็ดกว่าเม็ดหนึ่งครับ
ครับท่วมเตียนเม็ดเป็นเม็ดเลย
ครับ
อันนี้แหละมันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้าง อยากจะฟ้องพี่น้องประชาชนไว้ตรงนี้ว่า รางวัลและความชื่นชมที่ชาวโลก ได้มอบหรือถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย คือพระปัญญาทัศน์
ครับ
ในการกำหนด <coughs> แนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมือง ในประการหนึ่งก็คือว่า เมื่อสิบห้าปีที่ผ่านมามีพระดำริว่า น้ำที่เหนือที่จะไหลลงมาท่วมกรุงนี่นะครับ